ฉะนั้นวันนี้ อย่างที่บอกเสมอว่ากรรมคือการกระทำนะครับทำยังไงก็ได้กรรมอย่างนั้น แต่วันนี้ที่มาเนี่ยมาด้วยกัลยาณมิตร มาด้วยมิตรภาพ และมาด้วยแรงขับเคลื่อนที่จะมาดูเรื่องคดี ที่ครูฟ้องพนักงานสอบสวนไว้ในคดีที่ หลักฐานในสำนวนเนี่ยหลุดอยู่ในมือของทนายตั้มและหมวดจรูญได้ยังไง ซึ่งตอนนั้นน่ะหมวดจรูญเป็นจำเลยของศาลซึ่งตอนนั้นครูไต่สวนมูลฟ้องแล้วมีมูลนะฮะแล้วก็คดีของครูเนี่ยจริงๆ กองบังคับการตำรวจภูธรภาค 7เนี่ยท่านก็แถลงข่าว ถ้าท่านกลับไปดูข่าวจะรู้เลยว่าครูปรีชาเนี่ยคือเจ้าของหวยมาตั้งนานแล้ว แล้วอยู่ๆเนี่ยคดีก็ถูกย้ายมา อันนั้นเราไม่ก้าวล่วง แต่วันนี้ที่โดนย้ายมาแล้วครูปรีชาก็โดนหมายจับเลยเหมือนกัน แต่วันนี้ครูปรีชาโดนจับในโรงเรียนนะครับ จับในสถานศึกษา ซึ่งไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนี จับแล้วก็มาค้นบ้าน แล้วก็มาส่งตัวที่นี่ แล้วก็ถูกอยู่ที่นี่แล้วก็ประกันตัวได้นะครับ ฉะนั้น อย่างที่ทนายตั้มเคยบอกคุณครูปรีชาแล้วว่า ครูปรีชาล้างคุกรอ วันนี้ก็ล้างคุกรอคุณกันแล้วกันนะครับ
สงสารไหมเห็นเขาเนี่ยเห็นแบบเนี้ยเขาถูกจับอะค่ะ
คือเราอะจะสงสารคนที่น่าสงสาร คนไหนที่ไม่น่าสงสารเราก็ไม่สงสาร แต่เราต้องสงสารคนที่เขาโดนกระทำ คนที่เขาโดนกระทำจากทนายคนนี้เยอะมากเลยครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคุณหนึ่ง เป็นเด็ก8 ขวบ เป็นคดีนู้นคดีนี้อีกเยอะแยะ แล้วก็ครูเมื่อวานมาหาครูอีกหลายคนเลยครับ ที่โดนทนายท่านนี้ทำครูบอกว่าไปใช้สิทธิตามกฎหมายเอา
เขามาหาแล้วโดนเล่าให้ว่ายังไงบ้าง
นะครับ เขาก็โดนกระทำโดยเรื่องของเอกสาร เรื่องของหลักฐาน
ที่มันไม่ซื่อตรง
เรื่อง ซึ่งมันได้มาโดยกลวิธี
อ๋อ
ที่ไม่ซื่อตรง และทำให้เราแพ้คดี
แสอืม แสดงว่าครูปรีเจ็บช้ำน้ำใจมากเลยใช่ไหมวันนี้
นะครับ คือไม่ได้เจ็บช้ำน้ำใจนะ
อืม
วันนี้มาด้วยอารมณ์ที่ดีแล้วก็มีกัลยาณมิตร ขอให้ทุกคนที่มีคดีความเนี่ย
อืม
รวบรวมหลักฐานให้มากที่สุด
ยืนยันว่า
เก็บไว้ที่ตัวเอง อย่าไว้ใจใครนะครับ
อืม
ใครก็แล้วแต่ไว้ใจไม่ได้ เก็บไว้ที่ตัวเองให้มากที่สุด
อืม
ยืนยันว่าวันนี้ไม่ได้มาเยาะเย้ยใช่ไหมครับ
ไม่ได้มาเยาะเย้ยมาด้วยกัลยาณมิตรที่ดีงาม
มากัลยาณมิตรเลย
นะครับ เพราะทนายตั้มเองเนี่ย ก็เคยมาเจอกับครูครั้งหนึ่งมีรูปจับมือกันด้วย
แต่เหมือนครูยังผูกใจเจ็บอะไรบางอย่าง
มีรูปจับมือด้วยนะครับ อย่าให้สื่อมวลชนดู
ตอนนี้ยังผูกใจเจ็บอยู่ไหมครับ
ไม่ได้ผูกใจเจ็บนะครับ แต่คิดว่ามนุษย์ทุกคนเป็นไปตามกรรมของตัวเอง
อืม
กรรมคือการกระทำล้วนๆนะครับทำยังไงก็ได้รับผลกรรมอย่างนั้น แต่วันนี้คุณครูปรีชามาเรื่องคดีตัวเอง
ค่ะ
นัดพนักงานสอบสวนไม่นานแล้วฮะ
ตกลงมันมีความคืบหน้าบ้างไหมคะ7 ปีที่ผ่านมาที่แบบ
ทางพนักงานสอบสวนเขาบอกว่ามีพนักงานสอบสวนหลายท่านก็ย้ายไป วันนี้ท่านก็รับงานมาใหม่ ก็เลยเชิญครูมาสอบเพิ่มเติมแล้วก็คุณครูมาขอคัดเอกสารด้วยนะครับ
แต่ครูมองว่าความจริงนี่เป็นความจริงเหมือนเดิมใช่ไหม
แต่ครูมองเสมอนะครับ ความจริงก็คือความจริงเสมอครับ
แต่ความจริงก็คือ
วันนี้เป็นความจริงหรือยังคะ
วันนี้ความจริงกำลังมันเป็นจุดเริ่มต้นของความจริงนะ ตอนนี้แค่จุดเริ่มต้น เขาก็ต้องต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมของเขา แต่อันนี้เราไม่ก้าวล่วง เพราะเป็นเรื่องของแต่ละท่านจะต้องเตรียมหลักฐานกันให้ดี
อย่างนี้ย้อนไปเรื่องหวย30 ล้านหน่อยค่ะ ตอนนั้นมีคดีกันเกิดขึ้นแล้วทางทนายคนดังนี่ก็พยายามจะเจรจาหรืออะไรยังไงบ้าง
คือทนายคนดังเนี่ยพยายามนะครับเมื่อล่าสุดเนี่ยก็จะเจรจาไกล่เกลี่ยครูขอให้ครูจ่ายคดีที่ลุงจรูญฟ้องเนี่ยให้ฟ้องแม่ค้าคนเห็นในเหตุการณ์เนี่ยฟ้องพยานของครูเนี่ย9 ปาก 10 ปากเนี่ยเรียกคนละ1 ล้านบาท10 คน 10 ล้าน
วันนี้คุณครูจะรอ
แล้วก็ไปบอกพยานทุกคนเลยว่า วันนี้ถ้าเกิดพยานวันนั้นเจอกันในศาลนะ ก่อนที่ท่าน จะเข้าสู่พิจารณาเนี่ย ทนายเนี่ย ใช้กลอุบายอีกนะครับ ไปบอกพยานว่าถ้าใครเนี่ย ไม่อยากติดคุกใครไม่อยากเสียเงินใครไม่อยากมีคดีความ เดี๋ยวไปกราบขอโทษลุงจรูญซะ แล้วเดี๋ยวลุงจรูญจะถอนแจ้งความให้
นี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่
เมื่อเดือนที่แล้วเดือนก่อนเนี่ยฮะ ที่ศาลนัดในคดีที่ลุงจรูญฟ้อง พยาน2 คนเนี่ยเป็นพยานของครู เขามากับสามีมากับลูก เขาก็เกิดการ อยากจะจบไม่อยากจะมีเรื่องแล้วอะเพราะมันตั้ง5-6 ปี 7 ปีแล้ว แล้วคดีก็ยังไม่ถึงไหนเขาก็เลยไปว่าบอกแค่ขอโทษลุงจรูญแล้วเขาก็จะได้หมดเรื่องคดีเขาไม่มีเวลาเพราะเขาเป็นแม่ค้าเขาต้องขายของ เขาก็เลยไปขอโทษปรากฏพอขอโทษปั๊บทนายตั้มลงเลย พยานของครูกลับคำแล้ว อันนี้มันเป็นใช้กลอุบายในทางสื่อนะครับ เราเองก็อยากจะฝากนิดหนึ่งว่า ฝากสภาทนายความได้ดูเรื่องนี้ด้วยครับ
คุณครูครับเจ๊พัดกับป้าประบินเนี่ยเขาฝากความคิดถึงมาให้ทนาย